ตัวผู้นะคะ น้องมี 20 นิ้วนะคะ ข้างหลังน้องมีข้างละ 5 นิ้วนะคะ จะหายากมากนะคะ ที่น้องหมาจะมี 20 นิ้วเหมือนคน โบราณเชื่อว่าเป็นน้องหมานำโชคนะคะ ข้างหลังนะคะ ตรงคอก็จะมีสีขาว ตอนนี้น้องยังเด็กค่ะ สีดำกับสีขาวจะเข้ม ช่วงอายุ 40 วันจะมีสีน้ำตาลขึ้นตามตัวตามหางแล้วค่ะ แล้วก็ตรงหัวตรงหูเนี่ยจะสีน้ำตาลเลยค่ะ ตรงหน้า น้องสมบูรณ์ดีนะคะ อ้วนมาร์กหน้าก็สวยนะคะ ตัวนี้ตัวเมียนะคะ ลายคอลายข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ น้องแข็งแรงดีนะคะ มาร์กหน้าก็สวยมากเลยค่ะ จมูกมีดำนิดๆนะคะ ตอนนี้สีดำกับสีขาวจะเข้มนะคะ แต่น้องไม่ได้มีสองสีนะคะ อย่าเข้าใจผิด ช่วงอายุ 40 วันสีน้ำตาลจะขึ้นตามตัวนะคะ ตามหางรอบตัวเลยค่ะ ตรงหัวตรงหูแล้วก็ตรงใบหน้าก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ จะเริ่มเข้มขึ้นเข้มขึ้น น้องน่ารักมากเลยค่ะ ใกล้จะลืมตาละ หญิงหนึ่งนะคะ สีดำขนกำมะหยี่ค่ะ หน้าย่นแล้วกินนมเก่งมากเลยค่ะ ดำทั้งตัวเลยนะคะ ดำสนิทเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นอานไวโอลินนะคะ กำลังชัดขึ้นแล้วค่ะ โตขึ้นคงจะสวย แลบลิ้นออกมาแล้วลูก หญิงสองนะคะ สีเม็ดมะขามค่ะ เป็นขนกำมะหยี่นะคะ อานสอนคมกิฟเลยค่ะ หูดำเหมือนพ่อเลยค่ะ เล็บจะดำแล้ว เล็บก็ได้พ่อ เป็นขนกำมะหยี่นะคะ หน้าย่นมากเลยค่ะ กินนมเก่งมากค่ะ นี่นะคะ รอบตัวน้อง